เป็นได้
ก็ค่อยสิอยากหัวบ่สะพนอันเพิ่นนั่นอยากมาอยากได้ซาเล้ง
อืม
ก็เลยว่าเอ้าสบู่มันหยังเฮ็ดได้ไดเด้บาดนี้เลยล่ะว่าบ่บ่ให้
อืมบอกเพิ่นแล้วสมมุติกับ
เออ
ว่าอย่าอย่าเข้าไปเอาเด้อว่าป้าอยู่หันแล้ว
เออ
แล้วแต่ก่อนบอกว่าอย่าเอาออกอย่าเอาออกก็ยังออกเอาออกว่ะบัดนี้
เออ
อืม
เพิ่นสิเอาไปให้หยังวะบ่
เราออกบางหนึ่งนี่เนาะ
แม่นแล้วก็เลยว่าบ่เอาไปก็อย่าว่ะใช้แต่รถหั้นแหละใช้ก็หาอยู่หากินหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าบ่เอาไปก็อย่าซาเล้งป้านำสละหั้นแหละ
อืม
ถ้าน้ำมนต์ใหญ่จังมาเอานี่ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเออเฮาเซาแล้วเฮาเซาไปเอาแล้ว
อืม ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพบพ่อกับสาวบัว
ซื้อเลยบ่ซื้อเลยบ่
อีกแล้วเนาะอยู่บ้านของสาวพลเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นกำลังเตรียมตัวเอารถอ่าออกมาสิไปทางใดเด้นี่อาสบายดีเด้
เออสบายดี
อ เฮ็ดหยังอะนะ
เอารถลง
อืมระวังเด้อระวังเด้อดาสคุณสิไปใช้อันนี้
เอา อันสิเมื่อบ้าน
เอ้านี่เฮือนชานไผฉะนี่
ฮะ
เฮือนไผฉะนี่เมื่อบ้านซะอีกนะ
อันเฮือน เมื่อบ้านอันย่า
เออ
เมื่อยามเพิ่น้
เด สาวพลมานี่
เอ้ยสบายดี
คุณกำลังเอารถออกมา
แม่นฮักเอา
จอดก็จอดอยู่แหลดแท้อันนี้
มันบ่มีห่มเลยสองเช้า
เออกระเป๋ากลับบ้านบ่อีล่ะกลับบ้านยาบ่
อืม <laughs> เอ
โอ
อ้
โดพ่อได้ซะ
พอไปเฮ็ดเวียก
ไปเบียก
เอาคือว่าอันทางเจ้าสิไปซะ
ไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น
เออ
มันบ่มีไผซอยเพิ่นเพิ่นไปสอง
ป้าสิไปจักมือนี่
สองสามมื้อนี่แหละหน้าบ่ได้หลาย
อืม ไปนอนพุ่นบ่
อืม
แม่นไกล
จะได้จะได้จักสอบมากินเนาะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นมาแต่เทื่อเพิ่น
เอออ่ะสบายดีก่อนน้องละสบายดีเด้อ
สบายดีแน่ลูก
สบายดี
เออใส่สุดงามแท้เนาะไปเยี่ยมย่านี่
โดยชื่อว่าจังไดอะนะฮะ
เอ็ดดี้
เอายังไปฝากย่า
เอตตี้
บ่มีหยังว่าสิเฮาก็บ่มีหยังเอาเอาเหือเอาแฮงไปฝาก
เอาเหือเอาเฮียไปฝากเอาไปที่ส่งแม่ลูกนี่
อืม
สามแม่ลูก
เอาไปแนวไรอะนะ
อันจ้างรถไป
ผัวนำบ่ได้ไปบ่
บ่เพิ่นเฮ็ดเวียกโดย
ให้เพิ่นเฮ็ดเวียก อืม
คันเพิ่นสิไป
เฮาว่างก็เฮาไป
แม่นไปก็ให้ย่าเอาลูก
บัดผู้นี้ได้จ้ะบ่ได้เรียนบ่จ้ะ
อืม
ผู้นี้เพิ่นลาพัก
ลาพัก
ลาพักสองสามมื้อนี่แหละ
ก็เลยไปนำกัน
เพิ่นอยากไป
สบายเนาะสะพลเรา
<laughs> อ่า
เราคิดแบบสบายสบาย
อ่า
ผู้ลางคนนี่สิเอาลูกเอาผัวไปได้เฮ้ยยุ่งยากเลยเนาะถ้าผัวบ่ไปก็สิบ่ไปได้
อืม แม่น
อันนี้เราบ่ได้สนน้ำผัว
ดีแล้ว ผัวเฮ็ดเวียกก็เฮาไปเฮ็ดซังเฮาก็
อืม เอ้าเราก็มีลูกน้อยหั้นนะเว้าความคิดเฮาผู้ลางคนเขาสิบ่ไปหั้นนะถ้าผัวบอกว่าเฮ้ยไปอันเกี่ยวข้าวช่วยย่าแหน่เด้อโอ้ยข้อยก็ยากลูกน้อยอ่าก็สิเป็นแบบนั้นไดเออ
ว่างอยู่เด้ อื ม เจ้าของยังบ่ไปบ่ เออ
อันนี้เราบ่ปฏิเสธใดๆ
ไปแบบว่าคันเพิ่นมาบางทีเพิ่นได้ข้าวได้น้ำเพิ่นก็ยังเอามาฝากเราหั้นนะ
อืม
อืม
อันนี้เพิ่นผัดทอดแต่สองเฒ่าหั้น
เพิ่นก็เคยมาเยี่ยมมายามเจ้าอยู่บ่
แม่นมาตอนเฮ็ดเรือนยังบ่ทันได้แล้วเดะเพิ่นก็มาตอนนั้น
อ่า
ตอนขึ้นเฮือนน่ะเด้ซะ
ตอนขึ้นเรือนเพิ่นบ่ได้มา
อ้าว ว่าจ๊ะเอบัดไปอันนี้ก็ได้
ตอนขึ้นเรือนเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นช่วงฝนหั้นเดะ
อื
ออกจากบ้านบ่ได้ทางยากยากนะอยู่บ้าน
ม
ใช่ดอกบัดนี้มันแดดเด้เด้
ทางเปื้อน บ้านหยังเกาะ
บ้านภูโฮม
บ้านหญ้า บ้านโพฮอม
เอาหวีมาลูก
เจ้าเคยได้ยินอยู่บ่
เอาหวีมาบ่มัดมันยุ่งไวๆ
ขี่นี่บ่ขี่รถจักรไปฮอดเลย
บ่ขี่รถจักรไปอันถ่ายอยู่ทางเขานี่เดะ
เออ
เพราะว่ารถมันแล่นตลอดเนาะ
แม่นอันรถนี่ก็ยังบ่ได้ฮอดบ้านเพิ่นต้องได้อั่นหาคนออกมารับ
แล้วก็ไป แล้วก็ไปขึ้นรถโดยสารกลับไป
แม่น
อืม
น้องนอนบ่ซะตอนนี้ล่ะ
บ่หากะตื่นเมื่อกี้นี่
เออปลุกเอา
อยู่นำแม่เฒ่า
ไปสามแม่ลูก
บ่ได้ไปเฮียนซ้ำติ
อ๋อเพิ่นลาพักบอกให้อยู่เรือนก่อนว่าจักหน่อยบุญส่งเรือพ่อเจ้าสิลักไปบุญไปโลดเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นคิดฮอดย่าเพิ่น
บ่สนนะเนาะขอแต่ได้ไปนำแม่
ของหลายช่ำอยู่กระเจ้าขายมีแต่ของลิ้นเต็มอยู่
ไปก็ไปช่วงบุญช่วงเฮือแท้อีหล่านี่เหรอ
เอาให้ให้ให้คนอยากไปนำจั่งบ่ได้ไปบุญเด้จั่งบ่ได้เสียเงิน
เอ อ
พ่อเจ้าแหล้วสิหนีเที่ยว
ไปโลดเพิ่นว่าเอ้าๆ
ไปเที่ยวกันเด้อว่าไปเบิ่งกกขาขาวก่อนว่า
อืม
ว่าก็บ่อยากไปหลิ้นบุญบ่ว่า
อืม
อยากไปอยู่หั้กเห็นแม่ไปเมื่อบ้านผัด
อยากเมื่อ
เพิ่นอั่นติดหลานอีกผู้หนึ่งหั้นเดะ
อืม
ผู้หญิงบ่
หลานที่ว่า ผู้ชาย
เพิ่นเกี่ยวแต่ลนนะบ่
อืม
บ่เพิ่นก็หาก็สิเริ่มนี่แหละ
เริ่มเกี่ยวนี่แหล้วเนาะพอดีแล้วได้ข้าวข้าวใหม่มากิน
อันนั้นก็ลูกกำพร้าเด้พ่อแม่ก็หนีปะเบิด
อ
อยู่นำแม่ตู้
อืมื
ม
อันนั้นก็แล้วอันอยู่ไล่เลี่ยกัน
คือว่าพ่อแม่นี่ปะเบิ่นเป็นอะไร
พ่อแม่ปะกันแล้วก็แยกทางไผมันแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งมาแยงมีแต่แม่ตู้เบิ่ง
เออส่วนแม่ก็หนีไปไทย
อืม
ก็บ่รู้ไปไสเกิดมาแล้วก็ถิ้มให้ย่า
เอ้า อื
แล้วก็แยกทางกันกับผัวผัวก็ไปทางผัวเมียก็ไปทางเมีย
ม
อืมบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่ผู้เป็นแม่
บ่ได้ติดต่อมาเลยเลาก็เลี้ยงเอาตั้งแต่หากะหากะเกิดนมก็เราหาเลี้ยงว่าซั้นซะแต่
อืม
อื
กี้ก็เลี้ยงพร้อมกันกับแอดดี้สะพลก็ซื้อนมซื้อหยังก็ซื้อพร้อมกันให้กินนำกันว่าซั้นเลี้ยง
ม
อื
อืม
ทั้งสองคน
ม
อันนี้ก็ใหญ่เลยส่ำกันกับแอดดี้
บ่ได้แต่ บ่ได้แต่กี้อยู่นำย่า
แม่น
ตั้งแต่กี้นะเพียงปากให้หนู
อืม เสียงรถยังสะบึ้นบึ้นทางเฮือนสะโมพู้
อันรถแก่ดินเด้เพิ่นแปลงทางบ่คือว่า
โอ้เป็นทางเข้าวัดบ่
แม่น
เออเพิ่นได้สะโมตั้งแต่ไปบ่ได้มาเจาะเพื่อนเพิ่นเลยบ่
ทางใหญ่แล้วเนาะ
บ่บ่เห็นเดะ
อืมสะม้อยจ้อยแจ๊ะโจรก็ถูกปล่อยเลยติ
อันเพิ่นว่าบ่แม่น
เอ้า
จับคนผิดว่ะ
เอ้า
จับคนผิด
แม่นบ่แม่นบ่แม่นลาว
อ้าวบัดน้องปูปลาว่าอันเราสารภาพเลยล่ะสงสัยเราแบบเพิ่นเคลียร์ปัญหาได้เลยปล่อยว่ะ
นี่ก็บ่รู้เห็นแต่มื้อนั้นแหละเนาะมาก็สี่สามหลังสี่หลังก็บ่รู้ว่าเพิ่นขึ้นเรือน
เออคือเราก็เว้าอยู่ว่าขึ้นสองสามหลังนี่แหละเราว่าเนาะ
<laughs> ก็เลยว่าบ่รู้เพิ่นว่าว่าจับคนผิดก็จับคนผิดเพิ่นว่าจับคน
อืม เอ
เออ
ผิดเพิ่นว่าคนที่อันนั้นน่ะหนีแล้วว่าไปฮอดสิได้สิยาแล้วว่า
อ เอ้า
อืมฉันบ่
อันนั้นคือยอมรับซะว่าขึ้นเออ
อืมคือยอมรับว่าได้ขึ้นเฮือนผู้นี้ผู้นั้น
อันนี้ก็ยังบ่รู้นำเพิ่นยังบ่รู้แท้
แล้วบัดว่าบ่แม่น
ถือว่าแบบว่านี่นั่นหั้นแหละเราก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
แม่น
คือว่าอันได้อันโทรเอาไปตะเลาะตะลินนำแม่ซะบ่คือเห็นในอันนั้น
อันทางทางสะบุญทางสะบุญเพิ่นอยากรู้ว่าใบตาดินนำไผทางน้องโมผัดย้านสะบุญบ่เชื่อบ่หรือจั่งใดนี่แหละจั่งว่าอยากเอาใบตาดินมาให้สะบุญเบิ่ง
อืม
อืม
นี่แหละ
ได้อันน่ะได้เอามาแล้วหรือว่าแนวใด
บ่บ่ได้เอามาทางป้าได้ยินทางป้าเพิ่นว่าบ่ให้เอามามีแต่ทางสะบุญให้ไปหาเพิ่นแบบนี้นะคันว่าอยากรู้ว่าใบตาดินนำลาวเลาก็สิเอามาให้เบิ่งคันสิให้สะโมเอามาเลาบ่ให้เอามาเพราะว่าตอนนี้
อื ม
ทางป้าเลาก็ยุ่งเวียกนำอันน้องเมย์แหน่เด้เลาก็
ใบซื้อขายซื่อๆล่ะบ่า
แม่นใบซื้อขายกับใบมอบกรรมสิทธิ์
อืม อืมๆๆ
อืม
ใบตาดินน่ะยังบ่มีใบตาดินน่ะ
อืมยังบ่มีดอกเนาะถ้าเราบ่เฮ็ดเอา
แม่น
มีแต่ใบหมอกซื่อ
ใบมอบใบซื้อขาย
ใบตะดินยังบ่มีไปขอบครอง
ก็ไว้นำป้าหั้นแหละดีแล้ว
จั่งบ่เหี่ยเนาะ
คันไว้ แม่น
อืม
เลาก็เก็บรักษาดีเลาก็บ่ให้บ่ให้สะโมญ้อนหยังจั่งใดผัดเอามาผัดย้านเฮ็ดเหี่ยเฮ็ดเสียหั้นนะเลา
อื
อื
ก็เลยบ่ให้
ม
ม
ยันไหวบ่ดีเนาะ
ได้ยินเพิ่นเว้าตั้งแต่โดนแล้วแหละตั้งแต่เพิ่นมาเอานำสะพลไปว่าอันเราเอาไปฝากนำแม่เราว่าซี้เอาไปฝากก็เลาก็เว้าอยู่ว่าอยู่นำเลาหั้นบ่ได้ไปไส
ข้อยละเบิ่งอันนั้นข้อยละเบิ่งข้อยละหัวข้อยคิดอยากหัวข้อยเห็นนั่นนำคลิปอีหล่ะ
อืม
อันสาวโมน่ะไปหาเราบ่อนอันนั้นเด้เก็บเก็บพื้นหั่นบ่อยู่ไสอันนั้นน่ะ
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เอ้าบ่อนเขาอันเก็บพื้นเก็บหยังมาอันเฮ็ดเตาหั่นเด้เขาลุดเขาแทน่ะ
เขาดุดแม่นแถวใกล้เรือนเลาบ่
จักข้อยก็บ่ฮู้
บุญมาแล้วพาแล้ว
<laughs> คานมาเลยติ
อ้าย
<laughs> หัวมันน่ะโห
เอ๊ะ คือจ้าแน่
<laughs> จ้า
จ้าดูคือจ้าดู
บ่ขี้โอ่งนะคนน่ะเออ <laughs> ไปฮ้อนแดดแล้วนี่มีตู้ได้เหรอไปส่งแม่นบ่
แม่น
เออ
ทุจ้าแน่ให้แม่ตู้มาเฝ้าเรือน
อืม
อืม
เพราะว่าไผก็บ่อยู่
บ่พอนั่นค่ำมาแล้วก็มา
แม่นประมาณ
อืม
เก้าโมงเก้าโมงพู้นจั่งได้มาเรือนมื้อใดก็
อ่า ดึกเลยเนาะ
โอ แม่นโอเด้
หวีผมบ่เฮ้ย
อืม
ผม
เออ
อ่าหวีผมก็เป็นได้
ก็ค่อยสิอยากหัวบ่ว่าสะพรอันเพิ่นนั่นอยากมาอยากได้ซาเล้ง
อืม
ก็เลยว่าเอ้าสบู่หยังเฮ็ดได้ไดเด้บาดนี้ เลยล่ะว่าบ่บ่ให้
อืม บอกเพิ่นแล้วสมมุติก็
เออ
ว่าอย่าอย่าเข้าไปเอาเด้อว่าป้าอยู่หั้นแล้ว
เออ
แล้วแต่ก่อนบอกว่าอย่าเอาออกอย่าเอาออกก็ยังออกเอาออกว่ะบัดนี้
เออ
อืม
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังวะบ่
เราออกบางหนึ่งนี่เนาะ
แม่นแล้วก็เลยว่าบ่เอาไปก็อย่าว่ะใช้แต่รถหั้นแหละใช้ก็ หาอยู่หากินหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าบ่เอาไปก็อย่าซาเล้งปะนำสละหั้นแหละ
อืม
ถ้าน้ำมนต์ใหญ่จั่งมาเอา
อืม
นี่ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเออเราเซาแล้วเราเซาไปเอาแล้ว ว่าจั่งซี้ เอ๊ะ
อืม
แม่น
ให้อยู่ดอกสักเพิ่นบอกสอนง่ายเด้ บ่ดื้อดันคือเก่าแล้ววะ
ว่าบ่ไปเอาก็อย่าว่ะ
เนาะหามเนาะอ่า
ปะอยู่หั้นแล้วว่ะ
อืม
แล้วบอกว่าอย่าถอดออกอย่าถอดออกก็ยังอยากถอดบัดนี้เพิ่นอยากมาเอา
เออแบบเราก็
อืม
ถอดออกปุ๊บก็ใจร้อนอยากได้ปุ๊บเนาะ
เพิ่น
อืม
ได้ยินสละว่าอยากอั่นไปรับจ้างแก่น้ำ
โอ้ผัวเพิ่นบ่
นี่ทั้งผัวทั้งเมียหั้นแหละ
อื
ไปรับจ้างแก่น้ำ
ม
แก่น้ำน้ำใส่นี่
แม่น
อืม มาอยู่นำกันแล้วบ่บัด
ไผ
น้องเจ้าเนาะ
ไปอยู่พู้นบ่ได้มาอยู่พี้
อืม
ว่าซาโมนะ
แม่น
เราก็อยู่นำผัวเราพอได้อยู่ตบน้อยบ่เราเว้าพอได้
บ่ได้มาพี่บ่
บ่
อ๋อ
ทุกคนมาบ่ได้มาเลยหลังจากพี่ไป
ไป อั่นย้านไปขายเครื่องบุญบ่จักสำนวน
อืม
บ่
ได้ยินเพิ่นเว้าตั้งแต่ตอนน่ะผัวเพิ่นก็เว้าว่าเราสิไปขายเครื่องอยู่บุญกับป้าว่ะ
โอ
ขาย้ ขายหยังนะแบบน้ำแบบ
เป็นเป็นเอื้อยของผัวเราบ่
ลูกชิ้นบ่
แบบพี่น้องกันหั้นแหละบ่รู้บ่
อืมลูกเอื้อยลูกอ้าย
ลูกเอื้อยลูกอ้ายนี่แหละ
อืมอืมอืม เฮ้ยคานมาหาสาวได้ได้ได้ปะ
มาพี่ลูก
เอ้ยเห็นสีส้มๆ
เพิ่นอยากได้เด้
อยากได้อะ
อ่ะโทรศัพท์จะว่าอีกละ
โทรศัพท์
กะติกก็เอาไปบ่
แม่นเอาใส่ของกินนี่
เอ้า
เอ่อ
แช่แข็ง
บ่โอ
อืม้
อยู่กระเป๋ากับกระติก
แม่นเอาไปแล้วก็เอามาคืน
แนวกินบ่
แม่น
โอ้แนวกินไปต้อน
ไผน่ะ
ฮัลโหล เออเออ ยังแม่ โทรแล้วเพิ่นว่าอั่นบัดสิออกมาแล้วสิโทรหาว่ะ ให้ไปลัด ถัง ใส่ให้แล้ว
อืม
ใช่แล้ว
อีแม่อีนางเอาไปนางไหนไปนางคือมีสีแดงสีทบ
เออเออ เออ
อีแม่เอาไปนางคือมีสีแดงสีทบเอง
ซื้อขนม
อย่าโทรมาทวงบ่ อ้ายคือนานไปแท้ว่ะ
อืม ออกมาแล้วบ่วะเนาะ
ว่าซื้อขนมไปตอนอ้ายเด้ออ้ายเพิ่นเว้านำซื้อขนมไปตอนอ้ายเด้อ
หาว่าบ่มีเงิน
<laughs> จะว่าสิแล้วบ่ซะ
เลย
โอ้ยมีบ่มีก็ว่าว่าเออตกลงตกลงว่าซะแม่ ขนมหยังก็อย่าได้ก้อนหนึ่งก็เอา
โทรศัพท์ รถบ่เลิกมาจาก
จักโมงนัดรถบ่ เจ้านัดรถบ่
โทรศัพท์โคตรได้หน่อยเลย
สิบโมงครึ่ง
เจ้านัดรถเพิ่นบ่ถ้านัดแล้วก็ไป
แม่น อัน
อืม
เพราะว่าถามเพราะว่ารถอันนี้ก็ขี่แล้วก็ไปลงเซโนอีกหลาย
อ
เอ้า
ต่อื
มเจ้าเจ้าสิขึ้นเซโนอีกอันนี้
ขึ้นจากเซโนไปอีก
แม่นขึ้นเซโนแล้วก็จัง
ต่อรถจากชิโน่ขึ้นไปพุ่นอีก
เออบ่ฮอดเลยเนาะ
เออ คือว่าบ่ฮอดนี่นะ
ในนั่งรถสองต่อ
ไปค่ะถ้าสะพลเพิ่นสิไปเวียกเบิ่งเอาขนมให้ก่อนเด้ออีหล่าเด้อจะเอาไปต้อนอ้ายเด้อ เจ้าอย่ากินได้ <laughs> ห้ามกินเด็ดขาด
เห็นสีส้ม
เอ้ยเอ้
ได้
ๆเห็นสีส้มๆ
ยมาแล้วมาแล้ว
ยินบ่
เท่าไรเลย
อ้าเด้อนี่ก็คานมาหาเนี่ย มันดึงหน้าดึงตาเนาะ เอ้
เอาไปปล่อยกลางหน้าแล้วนี่
ย
อืมเบิ่งต่อเพื่องทางเด้อเนาะ
ไปดินขี้ต้ม
อืม เอาขนมมาให้ เออ
จ๊ะเอ จ๊ะเอ
มาพี่ลูก
เนาะ
นี่ไหม
เบิ่งเอาสีส้มไว้สีส้มเด้อ
นี่นั่นป้าเห็นไหม ฮะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเบิ่งคักแท้นี่เนาะคุณ
จ๊ะเอ สมโมมันไปหลายมื้อเลยติ
อืม
ไปหลายมื้อแล้ว แล้วบุญเพิ่นได้ได้ยินเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่ติ
อันมีแต่โทรหาเพิ่นมื้อนั่นแหละเว้าเรื่องซาเล้งหั้นแหละเพิ่นโทรหาเพิ่น
อืม โอ้เราอยากไปค้าไปขายนะเราจึงอยากมาเอาซาเล้งเนาะ
อยากค้าอยากขายบ่หรือว่าสิไปแก้น้ำได้ยินแต่ว่าเพิ่นสิไปแก้น้ำว่าซั่น
อืม เพิ่นสิไปขายหยังใช่แบบลูกชิ้นพวกน้ำพวกหยังบ่
หรือว่ามีเงินแปลงรถแล้วบ่หรือว่ามีเงินมาเปลี่ยนใส่รถแล้วบ่อยากเอาซาเล้งไปใส่คืนบ่หรือจั่งใดแต่ก่อนยางมันรั่วหั้นเด้
อื
ยางมันรั่วแล้วก็แกะออก
ม
ยางมันหัวเลยจอดปลาไว้
เพิ่นว่า แม่นหรือว่ามีเงินมาอั่นเปลี่ยนใส่เปลี่ยนหยังแล้วสิไปแปลงบ่หรือจั่งใด
อ้าวที่แรกเขาว่าสิซื้อมาให้น้องเจ้า
อืม
เนาะล่ะ
นี่น้องบ่ได้กินได้บัดให้อ้ายแทนนะบัด
กินน้ำกันเนาะ
น้ำกัน
อืม
เอาบักละอะ
เอ้ย
อะ
อ่ะทุจาทุจาเร็ว
ตุญาดูตุจาดู
นี่นี่อะ
ทุจาเร็ว
อะตุจาดู
เดี๋ยวบ่จักความหับซ้ำบัด
เบิ่งอย่างเดียว
เอาเอ้ยมาเอาบัดนี้
ไปไปถูเอา
เอ้ยมาเอา
<laughs> น้องบ่จักความเอา
เด้อหาแน่มึงหน้าเลยนะ
นี่ได้ขนมเมื่อตอนอ้ายแล้วบัดนี้
<laughs>
ทางตาเราเด้อ
เออ
บ่ได้ซื้อเลยบัดนี้ติ
เออ เออเราอะ
อ้ายก็อายุส่ำกันกับน้อง
อืม
เอ
ลูกลูกอ้ายเด้
อสามกับนี่บ่
อืม
แม่นส่ำกัน
อื
กินนมนำกัน
ม โดยโดย เอาค่ะทางชาวพลมันสิไปเมื่อเยี่ยมเมื่อยามบ้านย่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เพิ่นพาวเนาะ อ่ะเสร็จสวยแล้วเนาะ
ขอให้ได้ข้าวใหม่มากินเด้อ
โอ้ย
<laughs> บ่ได้หน่อยก็ได้หลายเลยเนาะ
แม่
<laughs> ไปบอนเป็นบอนทีมันเลย
แต่เก่าเพิ่นได้จักชอบจ้ะ
โอ้ยได้ข้าวสามสิบสอบ
อ
เอ
หากะเฮ็ด
ื
า
อันสองปีนี่แหละ
ม
อืมได้อีดอกจักสิบจักซาว เนาะล่ะเนาะ ตาใดเอ้ยมึงนี่
เอ้ยมาเลย
หืม
ร้านน้อยอยากได้อันสมๆเจ้านะ
หืม หืมหืม
ไม่ลอยเจ้านี่
หืม
ทานมาเรื่อยๆเลยเนาะ
อ่ะตึงตึงตึงอ่ะตึงใช้ดอกใช้ นี่นะ
ได้
หืม
บ่ยานคนเนาะเพิ่นนี่
บ่ย้านนะ
ข้าวเช้านี่กินแล้วเนาะข้าวเช้าเนาะ
แม่นกินแล้ว
อืม ข้าวเที่ยงไปกินพุ่นแล้วเนาะ
ไปเลยแม่
เออ
อีละไปเลยแม่ไปบอกแม่ตู้ไปส่งแม่นะไป
อ่ะตึงตึงตึง
ไปเวียกชุมเจ้ารถบัดนี้
มาบาด
คันบ่ได้ไปหันไปนี่ก็ยังบ่ได้กินดอกข้าวเช้าส่ำนี้แหละคันบ่
ไปเวียกมาลิ้นน้ำซื่อๆดอก
อืม
ได้ไปหันไปนี่ อันนี้คันไปพัดย้านลูกอยาก
อ่ะ
ต้องกิน
จุลูกมันเปื้อน
อืม
ก่อนเนาะ
มันเปื้อน
กระพกไปน้ำ
กินก่อนจังไป
ป้าป้าดูหลับ
เฮาบ่อยากกับลูกอยาก
มันเปื้อนมันเปื้อน
แม่น
มันเปื้อนมันเปื้อน
ป้าเล็ดก็เริ่มชงเข้ามาแล้วเนาะ
บ่ได้เริ่มโฮมเลยนี่
จักหน่อย
ห่มบ่นี่
จักหน่อยก็ห่มเลย
เออเริ่มโฮมแล้วสาวบัวเอ้ย
อ่ะ
แม่นจักหน่อยก็ห่มแล้ว
เช้านี่แดดเข้าหลายกว่านี้บ่นี่
แม่นตอนเช้าน่ะแดดเพราะว่าแดดมันลง
อื
แดดตอนช่องพุ่นแล้วเนาะ
ม ยังเด้นะเอาอีกบ่เจไรเอาอีกบ่
ฮะ
เอาอีกบ่
เพราะว่าถ้าคือคือลูกสาวไร่ตะกี้เนาะ คืออันยังลูกกกแล้วนะ
คือบ่
เออ
คือลูกข่อยบ่
บ่าวทิวบ่
อีสุยได้
อ๋อเฉพาะเราเสียงมากข่อยได้จ้ะเนาะ
เออ
เอาปลานมไปลูกไป
อืม
เอานมแม่เด้อลูกเด้อ
เอ้า
ไปเดียวเออ
เมื่อวานในหัวเพิ่นนั่งเงานอนกับปานนั้น
<laughs>
เห็นนั่งเงานอนสิหลับแล้วแม่ละแนมแนมเบิ่งแล้วหัวเพิ่นหัวเองเพิ่น
สบาย สบายเนาะ อยากนอนกับบ่ให้บ่เหาะ
อ้าวผู้ข้างหน้าเฮ็ดกระเป๋าแล้วผู้
อ่าผิดกระเป๋า
สามคนบ่ เป่าเดียวนี่บ่
เอาสิใส่กระเป๋าบ่อี
ใส่กระติก
อืม
หล่ะบัด
กันนะลูกใส่กระยะอันนี้ค่ะมันเต็มเลย
ใช่นะ ใช้แนวกินเจ้าเลย
เตรียมส่งไปฝากไปต้อนเนาะ
เอ
นานๆที
อ
กินแห้งกับ
โอ้ ลงไปสั้นเลย
ซื้ออัน
หมูบ่
แม่น
อืมพุด เท่าแม่
แม่เราได้ไปส่งเนาะ
สิไปชงเลย
ไปต้อนแล้วไปอันบางทีก็กินเองนี่แหละตัวเอง
ไปกินเองนี่แหละกินน้ำกันนี่แหละเนาะ
กินเองนี่แหละ
น้ำกันแหละ
เกี่ยวเข่าวเมื่อยๆเด้
แม่นเกี่ยวข้าวเหมือนอยู่พุ่นพัดเราก็บ่ได้หาหยังเราก็บ่มี
อ่า แม่ยามนากะจักสิหาหยัง
ยามใดก็กินแต่มักทั่วยามใดก็ตำมักทั่วอยู่
อืม
เหมาะได้ในตำบักถั่วปิ้งซีนอืม ปิ้งซีนปิ้งปลา
แดดหลาแดด
ฮ้อนแดดฮ้อนแดดอ่าเพิ่นฮ้อนเลย
แดดแดด
หนีจากบุญก่อน
อืม
แต่อยู่มันสิเบิดบ่
ไปไปพุ่นแล้วก็ได้ดินอยู่แล้วอยู่พุ่นเพิ่นก็จัดอยู่แล้วว่าน้ำบ้านน้ำ
เบิดหลายแล้วเนาะ อืม
บ่แล้ว
เมืองเฮา
อยู่ในอันกะแข้งสวรรค์นี่แหละแต่ว่ามันอยู่ในอันภูในผา
อันเพิ่นดินเด็ก
โอ้ยเว้าซั่นอยู่ไกลเด้อบัดนี้
แม่น
ตาเว้าอันนี้อยู่ภูอยู่ผา
อืม
เอาไปยัง
จะขึ้นไปกันสิฮอดอัน
จะว่ากายอันน่ะ
นั่นจักบ่อัน
โอ้โอ้ทางตาได้ค่ะ
ไกลบ้านแม่น้องมวยไปอีก
ลงคือโง่คืองูพุ่นจ้ะ
เอาแม่เด็กไง
เจ้าบ้านเราขึ้นไปทางเชียโปนพุ่นจักบ่
อันทางตาเพิ่น
บ่บ่
บ่ฮอดบ่
นี่ไปทางบ้านนาแคน
อ
โอ้นาเคนนยางพู
ืม
แม่น
ทางเลขสิบ
ทางบ้านนาแคทางเลขสิบ
แม่นนาแคนนยางฮอดนาแคนแล้วมีทางแดงเข้าไปอีกเข้าไปใน
ไกลพอแฮง
โอ
แม่น้
เพื่อสิฮอดจะว่าพุ่นไปจ้ะสี่ห้าโมงแลงพุ่นไปจ้ะ
เอารถชงต่อจ้ะวะ
ประมาณนี้บ่ฮอดบ่
รถชงต่อเด้
บ่
ไกลพอสมควรเติบรถชงต่อ
อืมอืม
สำรถต่อเดียวน่าจะฮอด <laughs> ไว้อยู่
ขอให้เดินทางปลอดภัย
รถมันเข้าบ้านว่าซั่นทางมันทางมันยาก
สะพลเลย ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
อ่า
โชคดีบ่
อ่าโชคดีมีไส้เอาข้าวมากิน <laughs> เออๆเอาจังใดก็ให้ทางสะพลเพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นเนาะ
เขาไม่มาเฮ็ดบังคลามบ่ โดยโดย
โดยเพื่อเดินทางเพื่อไปเพื่อมา
ทางเขาแม่ทาแล้วบ่
อ่าอ่ะสบายดีเด้อสะพลเด้อ
อ่ะสบายดีสบายดี
โดย
โดยโดย